เริ่มต้นเนี่ยไม่เคยคิดจะซื้อเทรนเนอร์ดิฉันชื่อใหม่นะคะ อายุ หกสิบสาม ปี ชอบมาออกกำลังกายที่นี่ค่ะ ร่างกายไม่แข็งแรงค่ะ พอดีมันมีอาการป่วยแทรกแซงมาด้วย พออาการดีขึ้นก็เลยเริ่มมาเข้าฟิตเนสอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นเนี่ยไม่เคยคิดจะซื้อเทรนเนอร์ แต่พอได้มาออกจริงๆแล้วเราก็มั่นใจว่าเทรนเนอร์สำคัญที่สุดที่จะทำให้เรามีสุขภาพดี แล้วก็ร่างกายที่ฟิตแล้วก็ firm ค่ะ
ตอนแรกแกมาเนี่ยโอ้โหร่างกายดูเดินไม่ไหวเลยไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะครับแต่ทีเนี้ยฟุกได้เข้าไปช่วยเหลือแกเนี่ยตอนเนี้ยทำให้แกมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับก้าวกระโดดไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นเนอะเพราะด้วยความที่อายุมากแล้วแล้วก็กระดูกเราที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับในตรงเนี้ยฟุกเลยเข้าไปช่วยเติมเต็มให้แกให้แกมีความแข็งแรงมากขึ้น
มันทำให้เราออกกำลังกายได้มีความสนุกคลายเครียดไปด้วยดีกว่าเล่นคนเดียว ที่เราไม่มั่นใจว่าเราจะเล่นได้อะไรอย่างไรบ้าง
เหมือนมี partner
ใช่ค่ะ เหมือนมี partner แล้วก็มีความสุขด้วยเวลาเราใช้เทรนเนอร์ แนะนำเลยค่ะให้ใช้เทรนเนอร์นะคะ เพราะว่าถ้าเราออกเองส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่รู้จุดในการออก อย่างเช่นสมมติว่าเราอยากได้ก้นอย่างนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้วิธีไหน อยากได้กล้ามแขนอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหน เราจำเป็นจะต้องให้เทรนเนอร์แนะนำจะได้ตรงจุดนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยเล่นหรือคนที่ไม่เคยใช้เทรนเนอร์ อยากแนะนำให้ใช้เทรนเนอร์เพื่อช่วยในการดูแลร่างกายของเราค่ะ